วันนี้จะมาบอกวิธีการ ใส่ รีไร้เหงือกนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เชนเชนลิงผสมกันนะคะ วิธีการใส่ จะใส่ ด้าน ด้านนี้นะคะ อันนี้คือด้านบนฟันมันจะครอบกันอย่างนี้ นะคะ วิธีการใส่ใส่ทีละข้างนะคะ อย่างนี้ ใส่ทีละข้าง เสร็จแล้วก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่ง อืม เสร็จแล้ว ดูนะคะ เสร็จแล้วก็จัด ให้มันเป็นระเบียบ ให้ จัดให้ตัวแบล็กเก็ตมันอยู่กับฟันเราอะค่ะ มันเลื่อนได้แต่ว่าพอใส่ฟันแล้วมันจะ อยู่ นะคะ ใส่ฟันกรามนะคะ ฟันกรามเท่านั้น เพราะว่า ฟันอื่นมันเล็ก